นี้พสกนิกรชาวยะลาพร้อมใจกันสวมเสื้อเหลือง ร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา นายธีรุต สุภวิบูลย์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน ข้าราชการพลเรือน ตำรวจ ทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่า สวมชุดเครื่องแบบปกติขาว ชุดผ้าไทย ชุดสุภาพสีเหลือง ร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทางศาสนามหามงคล และพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ สามเณรจำนวน 73 รูป ถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และแสดงออกถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย